อันนี้ก็ นี่ก็ใช่นะคะ
อยากดูสิ
อยากดูใช่ไหมคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะดู
หรือไม่ติดต่อคุณ ครับก็มี
ถ้าเรามีให้ดูสดเราก็ต้องดูสดนะสิคะ ขนาดคอนเสิร์ตเราก็ยังอยากไปดูเลยอ่ะ
รู้สึกว่าจะติดหนัง
<laughs> มันคือการตัดเล็บขบที่ชิลมากเลยเหรอคะ คุณลูกค้าแบบไม่สนใจช่างเลย นั่งกดโทรศัพท์ชิล
เพราะเหมือนตอนแรกมันอันนั้นเลย
ๆ คือมันผ่านช่วงเวลาเกร็งมาแล้วใช่ไหมคะ คุณผู้หญิงคะข้างบนนะคะ เป็นเฉดสีใหม่ค่ะ นิดนึงนะคะ บางท่านกลัวเจ็บ อยากจะตัดภาพมาให้ดูว่า ลูกค้าชิลมาก เจ็บไหมคะ
ครับ
นี
เดียวตอนดึงครับ
่ มันจะมีความรู้สึกบ้างอะเนาะ จะบอกไม่รู้สึกเลยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ มันจะมีความรู้สึกบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละบุคคล บางท่านมาแบบเป็นหนองมาปวดบวมแดงมาอย่างเงี้ย ก็อาจจะเจ็บขึ้นมาหน่อยนึง